สบายดีพี่น้องมาสกูสกุนลนะจ้ามันีอ้นกะสีมาอัปเดตห้องรอบดึกเนาะพี่น้องเนาะที่อ้นเมียนห้องมือนี่พี่น้องหลังจากที่ถ่ายคลิปกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นนันแจวไปเนาะอ้นกะเมียนห้องพี่น้องจัดแจงเพราะว่าอ้นได้กระเจตู้มาอ้นกะเลยจัดเอาลาวตากผ้าออกโดยพี่น้องเดอ้อแล้วอ้นกะ ซัดเรื่อเขาตู้เสื้อผ้าในพี่น้องนี่อ้นสีมาอัปเดตให้เบิ่งนอนแล้วก็มีเอฟซีเพิ่ให้อ้นง่ายเตียงง่ายติดท,ทางเปลี่ยนเนาะอ้นกระสีเปลี่ยนสีเห็ดอยู่แต่อ้นยังมีไผมายอ่ซอยเนาะบางทีอ้นกระสีให้แม่จีดมาเห็ดบางทีกระสีรอบอเตเพราะบอเตเิ่นกันยังคา เรียกเพื่อนอยู่พี่น้องยังค่าทุระอยู่อุ่นก็เลยแบบเมียนไปก่อนแป้งมันี่ไปก่อนเนาะแล้วก็จึงจึงสีเปลี่ยนใหม่แป้งใหม่กับ SC เอชซีเพิ่นว่าตามที่วงจุ้ยแล้วเลยตู้เฮานี่สีปิ่นนามาใส่เตียงอันบอดีเ้เพื่อน่าเ้อพี่น้องเด้อก็แม่ควบเพื่อนอยู่เพราะว่าเตียงคนนอนนี่มันปิ่นนาเขากับตู้พี่น,อน้องเพื่อน่าฮวงจุ้ยอย่ามันบอดี างที่โอนกบสีงา่ายตู้ไปอยู่เบื้องพุ่นพี่น้อง,งอยู่เบื้องผ่าลมไงตู้ไปอยู่เบื้องพ่ลมแต่ยังสีงา่ายอยู่แต่ตอนนี้กะอยู่แบบนี้ไปก่อนเพราะว่ายังบมีผูมายอ่อผูมาเมียนบางที่กะสีไ้เม,มเจิมาเห็ดจอยด้วพี่น้องเนาะในการสีมาอัปเดตห้องถี่อนเก็บเสืเ้อผ้าเมียนด้่พี่น้องด้วยละกะเราตักผ้าโอนออกไปว่าอยู่ข้างนอกพุ่นเวลาสักเครื่องสักของแล้วเฮากะแขนเแล้วเอาพี่น้องเขาจึงบริเวณตาเซล่าหัวบบนี้ แต่อ้วก็ซีหันกล้องลังให้พี่นอ้อง FC, เบิ่งเอฟซีเบิงมมาสกุลสกุนเดจ้ามันเหี้อ้นกะซิมาหันกล้องลังนอะแลวก็ซิมาอัปเดตพี่น้องคือเราตักผัาคือพี่น้องเห็นเนาะที่อ้นไหวทีไห้ยอยู่บนหันเ้ยพี่น้องเด้ออ้นก็ได้อ,ออกไปข้างนอกแลวพี่น้องโต๊ะนี่ก็เป็นโต๊ะเครื่องสาอางที่อ้นวางเครื่องสาอางแล้วก็โลชสั้นน้ำมันทาพิวของอ้นเนาะพี่น้องอันนี้อ้นกะได้เก็บเข่าลิ่นซักเลยพี่น้องเด้อ ทงางลาวพันเอิญลินซักเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้ทงาลทงลาวพันเอิญลินซักแต่ทางไทยอุ่นบุหงกเบพันสีเอิญเอียงเนาะพี่น้องเนาะเอุ่นก็นเลยมาเป็นเอามาไหวมอน้ำห้อนพี่น้องแล้วก็หมอหุ่งเขา่าแล้วก็หมอสุก,กี้เด้อพี่น้องเด้อว,ว,วางกระตาเครื่องอุ่นกะเมียนหองกะได้สับนี่เนาะคอยมเมียนไปทะเล็กตะนอยเนาะพี่น้องนะเนาะอุ่นก็เมียน ตัดเขาตูเลยเรย้อยพี่น้องก็อุ่นชิมาขายให้พี่น้องบิง่งว่าเมียนแบบใดอพี่น้องเด้อเนี่ยขายแบบนี้กลับมาขายบ้านนี้เด้อพี่น้องอืมจะเป็นจะเป็นเสื้อเสื้อของอ้อนโอ,อนชิหอ,อยเซลาวแต่เป็นประเภทกางเกงงละวอ,อนเอาไว้ทั้งเทิงเด้อพี่น้องเด้อ เก่งอุนไว้ทั้งเทิงนี่แต่ว่าอ้อนกับหูว่าอุอนเมียนถือบอรหรือบอถือน้องผีน้องน้องเดียวอฟซีเพื่อนเมนมาเดี๋ยวเอาอกขสาีคอยปรับปรุงเปลี่ยนทิศทางตามอีฟซีบอกนอกก่นแบบได้ดีแบบใด้ดีเฮากะไปตามเพื่อนบอกว่าเฮากะบัหูนะบางทีเพิน่นเป็นผู้ง่ายและเพิน่นหูดีกว่าเฮาไปนี่นะเฮาไปเห็ุตามเพื่อนก็เป็น ครื่องของโนกระชีพี่น้องก็เป็นเสื้อซอนเสื้อซอนหนาอันนี้กับโนกับผ้าเปนนี่แหละนี่ก็เป็นที่นอนเก้าเนาะพี่น้องเนาะที่นอนเก้าก็เป็นผ้าปูที่นอนเก้าของออนแล้วก็เป็นผ้ากั้งผ้าม่านที่อ้นซื้ออยู่ห้องเศร้าอยู่สวรรค์ออนกับบริทิทมาอย่างออนซักไว้นี่ออนก็ซักไว้เดยพี่น้องเด้อถึงที่เป็นที่นอนเก้าอ้นก็ซักแล้วก็เก็บไว้เอาไว้แบบบางที อาน้องมาเขากะเอาให้นอนแบบนี้ที่กะแบบมาหลายคนมันเหลือเตียงกะปู่ตัวนี้นอนเิมจะเป็นสะซ้อนอุ่นก็สีไว้หันนี่ก็จะเป็นเครื่องพี่น้องเดี๋ยวอุ้นสไตล์แพ็คเครื่องนี่กะเป็นเครื่องสาวนุกที่เพิ่นมาเมื่อกี้นี่เพิ่นลืมเอาเมื่อนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเก็บเมื่อบ่อม,เมดเพราะว่าอุ้นหลังจากอุ้นเมียนห้อ,องเมียนอย่างแล้วอุ้นก็เก็บ ห้อยเครื่องเข้าตู้ข้าอยางแล้วแหละเห็นเครื่องสนุกอุ่นก็เลยเก็บใส่ถุงยางไว้เวลามเมจีตเมื่ออ้่นกระสีฟากนะมเมจีตเมื่อให้เพื่อนเด้อพี่น้องเด้นนี่ก็เปลี่ยนกระเป๋ากระเป๋าอุ่นอนก็ไว้นี่อยู่ในกระเป๋านี่กับบมียางพี่น้องมีแต่ถุงยางถุงยางแบบอุ่นเอาไว้ใส่เสื้อผ้าเป็ี่นกระเป๋ากระเป๋าอุ่นก็เก็บนี่นี่ก็เป็นถุงสิน่นถ,ถ,ถุงสิ่นอุ่นอ้นใส่ถุงอันก็ไว้นี่พี่น้องนี่ก็สีมา ให้เบ่งลิ้นสักโอ้่าทางไทยผันเอินอย่างนอนนะก็สิม่มีอย่างหลายมีแต่นี่แหละพี่น้องกาแฟเปิมบ,บิ๊กกะมเบ่งอันนี้พี่น้องนี่กจ็จะเป็นเครื่องสำอางเลยพี่น้องเด้อจะเป็นเครื่องสำอางอุ่นเป็นมันทาผิวแล้วก,เก็เจลล่างมือพี่น้องนำอ้นำหอมน้ำหอมครีมปุ้งที่อุน่นธาเลยพี่น้องกระแตง่งอันนี้ เอามืออันนี้ทางลุ่มพี่น้องนี่ก็จะเป็นกางเกงถุงเท้าโอนเนะพี่น้องเด้อโอนกันแบ่งน้อยนึงกับพี่น้องว่าโอเคบน่แล้วก็เน้นมาเดี๋ยวโอนก็สิได้เตียนเนาะพี่น้องเนาะเสียงเสียงสะท้อนโอนเปิดเพลงพี่น้องนี่แหละ กะโตกะตาเครื่องกะตาเครื่องโนก็ชิมาว่างพี่แต่ว่ามันก็ยังบ้านเลยแล้วเนาะเมียนได้าำไรซ้ำหนึ่งพี่น้องโนก็ไเลยนี่แต่ว่าบอนไดมันัจบปงามค่ะคอยเฮ็ดคอยเปียนคอยแปลงคอยปรับปรุงนะพี่น้องเนาะโอนกะพังเอซีที่บอกที่เวามาเมื่อจะขู่จะคนโอนกะหักแพงมาจะขู่จะโนเอฟซีบอกโอนกะฟังพี่น้องเพราะว่า มีทุกมาทุกมือนี่กับย่อนเอฟซีได้พี่น้องเด้ออ้นกับหย่อนพังความเอฟซีจึงอ้นจึงมาจุดนี้ได้พี่น้องแล้วกะ็คนที่พาเหตุพาทากับที่แรกๆเลยก็คือเบออ้นไงพี่นอะะ้องแล้วกับมอนไอเพชรได้พี่น้องเด้อและะ้วกับปุ้งญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนอน้น ที่ผ่านมาอุนบอกคยลืมพี่น้องนี่ก็ใหทท้ทุกๆท่านทุกๆท่านที่ซอยเรือวนมาให้มีแต่ความสุขความเจริญเดอ้อให้บุญน้ำคำสู้วันนี้อนก็สิมามาอัปเดที่นอนกันยังบ้านในย,ายน้ายเนาะความหมายของเพื่อนก็นคือยังให้อุนน่ะเอาเตียงไปไว้ยุตู เลยเอาตู้มาบังเวลาไขประตูและลดกายพนันกายห้องเฮาจึงบบเห็นที่ยอกที่นอนจึงได้เป็นส่วนตู้พันหวาน,นะพี่น,อน้องแต่อุ่นกระสีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่พี่น้องเดียวจะเป็นที่นอนของอุก็ยัยงพันนยิายัยาง,มงม่มีผู้มีอันชอยเนาะอันนี้ก็เป็นรถรถบ่ตเตอะไรพี่น,อน้องเอารถพนมาไซโย,ยนก็นเลยก็เป็น กระสอบเ้าเนาะกระสอบข้าวนี่เป็นข้าวเปลือกโดยพี่น้องเดิ้ลอนยังไม่ได้เอาไปสีเป in ็นข้าวเปลือกที่อนไปเยี่ยมยามพอเท่าบาเต้เพื่อนให้ส่งซอบก็เลยเอวยบาเต้ก็เลยปั่นให้อนซอบหนึ่งเพื่อนเอาเมื่อเพื่อนเพื่อนซอบหนึ่งเดยพี่น้องเดิแลเดว้าเข้าเมื่อในทางแล้วอนก็จะเอาไปสีพี่น้องพารลมนี่ก็เป็นพารลมสแปงเดยพี่น้องเดิ้ลอน่าสีส่งเพื่อนยูอันหนึ่งของเพื่อน อันนี้ของอ้นอันนี้ที่แรกเพื่อนเอาให้อ้นยืมใช้เพราะว่าตอนอ้นมาอยู่ห้องเพื่อนเลยอ้นยังพาท่านในคนเรื่องอยู่ห้องเสาอยู่สวรรค์มาเลยเันนี้อ้นได้มาคนเครื่องคนกองเลยกัว่าชีส่งเพื่อนกันยังบริสุทธิเพื่อนนะ้พี่น้องเนาะนีกับพระลงของอ้นในะของสแปง้งพี่น้องตัวนะเป็นี้อ้นก็สิไปแต่ทางหลังตัวสัพทที่อ้นได้ใยายนะ่นาะพี่น้องเนาะ จะคงกินอ้อนอย่างเงี้พี่น้องอ้อนกินขนมปักหม้อบด้เฮ็ยดเนี่ยกินแรงกินขนมปักหม้อกับอิ่มพี่น้องจะบบอลไหวเครื่องไหวคล้องกันยังชิจัดอยู่ด้วยพี่น้องด้วยนี่อ้อนยังชิจัดสิเมียนสิแป้งอยู่จัดสิเมียนสิแป้ง,ปงตู้สักผ้าอ้อนนั่นค่ะตะกี้เราอ้อนไหวในผ้านี่ปิ่นออกมานี่น,นี่อ้อนไหวผ้าพวกเราอ้อนปิ่นมานี่เลย รู้สึกว่ามันกว้วงพี่น้องมาเนี่อันนี้ก็สิเหตุบอลล่างท้วยบอลล่างถัววล่างบัวอันนี้ก็อุอน่นแส่นะพี่น้องเเรษโทรัทรพั์มันอันนั้นเสษเศน้ำสลไลอาไ้พี่คือว่ากว้วงแลยคนคิดว่าชิน้าตู้เย็นมาว้นนี้พี่น้องหน้าตู้เย็นมาว้นนี้ นี่กับโเมนนี่ยพี่น้องหอยอย่างนี่นะพี่น้องเด้อแ้ก็กี้บางทีมันกะสียามันถึกน้ำตัวเย็นมันมนาไกลตัวสักผ้าหลายที่เรียกว่ามันจึงกวงอะนะพี่น้องความมยของคนเพราะว่าหยับตัวสักผ้าไปพูดลราคือว่ากว่วงขึ้นเวลาคนจสียายตัวเย็นบางนี่นะมาไหวบางนี่แต่เราต้องหาไม้กากขึ้นให้มันชู่มๆเครื่องก็ยัง จัดก็ยังวัฒนเล้วนน้องอุ่นก็จะมืออื่นจัดต่อพี่น้องเพราะว่ายังสิง่ายเปลี่ยนแปลงบออยู่มานอนอยู่นอกพี่น้องเนาะนี่กัเอามือนี้เขาเมียนได้สนี้กับพ่อสนี้พี่น้องพอเห็ดไปเธอเล็กเอนอนมาจนเด็กแล้วพี่น้องมือนี้กั เแล้วพี่น้องออนกาดประมาณสามทุ่ม้วตอนนี้สามทุ่มกลัวสีเข่าสีทุ่มแล้วโอนกันสีเดลาพีลาน้องก่อนแล้วพี่น้องเดินออนกันนะเดี๋ยวคลิปนี้โอนกันสีเดลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโอนมหาไซขอบคุณทุกกำลังใจทุกค,คอมเมนต์ี่เข้ามาหลับชมหลับฟังนะจ้าพี่น้อง ส่งแม่จิตพ่อแอนเด้อจ้าลาไปก่อนพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย